สวัสดีค่ะ พบกับเพชรอีกครั้งนะคะ ไม่ได้เจอกันนานนะคะ วันนี้เราจะมาฝึกโยคะก่อนนอนกันนะคะ เพื่อนๆท่านใดอยากจะมาฝึกโยคะก่อนนอนเพื่อให้นะคะ นอนหลับง่ายหลับลึกมานั่งขัดสมาธิ หายใจเข้าหายใจออกยกมือขึ้นแบบนี้ง่ายๆ เอียงลำตัวนะคะ ไปด้านข้าง หายใจเข้า หายใจออกนะคะ ยืดลำตัวขึ้นมา แล้วก็เอียงศีรษะไปอีกข้างหนึ่ง หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าหายใจออกเลื่อนมือทั้งสองมาด้านหน้าแบบนี้ง่ายๆเลยนะคะ ท่านี้ลดอาการปวดหลัง ยกแขนขึ้นมา หายใจเข้าหายใจออกยืดไปสุดๆเลยนะคะ แล้วก็สลับกันอีกข้างหนึ่ง หายใจเข้าและหายใจออก วาดกางแขนนะคะ ยกสะโพกขึ้นมาแบบนี้นะคะ ยกลำตัวขึ้นมานะคะ แล้วก็ค่อยนะคะ ตั้งเข่าขึ้นกางเข่า แล้วก็เดินแขนมาด้านข้างนะคะ บิดลำตัวนั่นเอง ท่าง่ายๆ ต่อไปท่าผีเสื้อ มือมาประสาน แล้วก็ประกบกันที่ฝ่าเท้า ก้มศีรษะลงไป ท่านี้แก้อาการปวดขาหนีบ ปวดหลัง แล้วค่อยๆกางมือออกไปคางติดพื้น หรือว่าคางติดกับนะคะ ที่นอนเบาะนอน หายใจเข้าหายใจออกมือประสานกันยืดไป โอ้โห หายใจเข้าหายใจออก ค่อยๆขยับลำตัว ยืดแขนกว้างๆยาวๆ หายใจเข้าหายใจออกนะคะ ยืดลำตัวกลับมาแล้วนำมือซ้ายมาจับที่เข่าขวานะคะ มือขวานะคะ เอื้อมไปด้านหลัง สลับกันอีกข้างหนึ่ง หายใจเข้าและหายใจออก หายใจเข้าและหายใจออก ยืดลำตัวกลับคืนมาต่อไปนะคะ นำมือทั้งสองมาจับที่ฝ่าเท้าทั้งสองนะคะ เป็นท่ายืดขาก้มศีรษะนะคะ หายใจเข้าหายใจออก ใครที่ยังไปไม่ถึงก็ค่อยๆยืดลำตัวยืดศีรษะนะคะ ขึ้นและลง หายใจเข้าหายใจออก ยืดฝ่าเท้า แล้วก็วาดมือทั้งสองไปด้านข้างนะคะ ท่านี้ยืดลำตัวได้ดีมากๆ ใครที่มีอาการปวดเอวด้านข้างนะคะ แล้วก็ปวดลำตัว ตัวแข็ง หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าและหายใจออก มือประสานกัน ยืดไปด้านหลัง นะคะ ต่อไปนะคะ หายใจเข้าและหายใจออก นั่งสะโพกทับส้นเท้า ยืดแขนยาวๆไปด้านหน้าคางติดพื้นยกสะโพกขึ้นมาท่านี้ดีมากๆเลยนะคะ เป็นการยืดตรงบริเวณช่องท้อง แล้วก็นะคะใต้รักแร้แขนนะคะ ก่อนนอนเอาง่ายๆเบาๆนะคะแล้วก็อยู่ในท่ากลานนะคะท่ายืดยกนะคะสะบักขึ้นมานะคะอยู่ในท่าแมวนั่นเอง หายใจเข้าหายใจออกนะคะค่อยย่อนหน้าท้องลงไปยืดสะบักขึ้นมาท่านี้ใครๆก็ทำได้ง่ายมากๆแล้วต่อไปนะคะสอดแขนนะคะใต้แขนอีกข้างนะคะเป็นการยืดนะคะตรงบริเวณสะบักนะคะแล้วแขนท่านี้ดีมากๆแล้วเราจะสลับกันอีกข้างนึงนะคะง่ายมากๆท่าง่ายๆนะคะใครๆก็ทำได้ถ้าอยากที่จะนอนหลับสบายนะคะยืดโยคะก่อนนอนนั่นเองหายใจเข้าหายใจออกนะยกลำตัวขึ้นมาหายใจเข้าหายใจออกนะคะต่อไปนะคะเราก็จะนะคะงอพับเข่าเปิดนะคะขาหนีบอยู่ในท่ากบนั่นเองหายใจเข้าหายใจออกท่านี้นะคะแก้อาการปวดขาหนีบได้ยอดเยี่ยมมากๆหายใจเข้าและหายใจออกแล้วเพชรก็จะนอนราบลงไปหายใจเข้าหายใจออกมือทั้งสองกอดเข่าที่พับนะคะให้มาติดกับหน้าอกให้มากที่สุดหายใจเข้าหายใจออกนะคะท่านี้เนี่ยเป็นการนวดตรงบริเวณช่องท้องนะคะช่วยในการขับถ่ายได้ดีต่อไปนะคะบิดลำตัวมือมานะคะแตะที่เข่าสลับกันไปง่ายๆแบบนี้เลยนะคะใครที่ปวดเอวบั้นเอวสะโพกหายใจเข้าและหายใจออกยกพับเข่าแล้วก็นะคะบิดลำตัวไปด้านซ้ายด้านขวาสลับกันไปนะคะ10 ถึง 20 รอบได้นะคะหายใจเข้าหายใจออกมือกอดเข่าหายใจเข้าและหายใจออกผ่อนคลายนะคะวางขาลงไปวางมือลงไปแล้วก็ค่อยๆขยับศีรษะนะคะท่านี้ช่วยนะคะแก้อาการปวดคอค่ะหายใจเข้าหายใจออกยืดคอไป หลายๆรอบเลยนะคะ หายใจเข้าหายใจออก เรารู้สึกว่าสบายแล้วนะคะ ค่อยๆวางขาลงไป วางมือลงไปผ่อนคลาย ลองเอามือมาลูบจับที่ท้องดู หายใจเข้าท้องพอง หายใจออกท้องยุบ วางมือลงไปผ่อนคลายนะคะ ทำท่านี้แล้วคุณสามารถหลับไปได้เลย หายใจเข้าหายใจออก ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็นอนหลับฝันดีนะคะ พบกันใหม่ค่ะ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ